เรื่องเล่าผี ตอน
คุณยายผีปอบเฮียน เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้รับชมกันต่อไปนี้ เราได้รับการถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ของพระเกษมศักดิ์ครับ โดยพระเกษมศักดิ์ได้เขียนมาเล่าว่า อาตมาเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้เอง โดยตอนนั้น อาตมาได้มีโอกาสไปจำพรรษาอยู่ที่วัดในกรุงเทพ พอออกพรรษา อาตมาก็ได้กลับไปเยี่ยมบ้าน กลับไปหาโยมตาโยมยายที่ภาคอีสาน โดยเดินทางไปกับโยมทิศแค่2 คน กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆพอมาถึงบ้าน คุณตาก็จัดที่นอนหมอนเสื่อเตรียมไว้ให้แล้ว พอเช้าวันถัดมา คุณตาก็จัดภัตตาหารไว้รอ เพื่อจะให้อาตมาได้ฉัน ในขณะที่กำลังฉันอยู่นั้น คุณตาแกก็มาบอกอาตมาว่า นี่พระ ให้อยู่ห่างๆยายหน่อยนะ ช่วงนี้ยายเขาผิดปกติ ได้ 4-5 วันมาแล้ว ผิดปกติยังไงหรือโยมตา พยายามอยู่ห่างๆก็แล้วกัน เดี๋ยวตาจะออกไปดูทุ่งนาก่อนนะ ตานัดชาวบ้านเอาไว้ ให้เขาไปเกี่ยวข้าววันนี้ แล้วโยมตาจะกลับมากี่โมงล่ะ ก็สักราวๆ6 โมงเย็นนู่นแหละ พอถึงตอนค่ำ โยมทิศที่เป็นโชเฟอร์ขับรถ ก็กินข้าวกินปลา แล้วกินยานอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะแกมีโรคประจำตัว ส่วนคุณตานั้น ท่านกลับมาถึงบ้านตอนทุ่มนิดๆ พอท่านอาบน้ำกินข้าวเสร็จก็มานั่งดูทีวี ส่วนอาตมานั้นก็เข้าห้องมานอนแล้ว พอเวลาสักราวๆ3 ทุ่ม คุณตาดูทีวีเสร็จ แกก็ขอมานอนด้วย แต่แล้วเพียงแค่ชั่วอึดใจ ก็เห็นโยมทิศได้เดินเข้ามานอนในห้องเดียวกันด้วย อาตมาก็เลยเอะใจว่าทำไมวันนี้โยมทิศถึงได้เข้ามานอนด้วย ทั้งที่เมื่อคืนแกยังนอนห้องข้างๆอยู่เลย แต่อาตมาก็ไม่ได้พูดอะไร พอถึงตีหนึ่ง อาตมาก็เกิดปวดท้องเลยเดินไปเข้าห้องน้ำที่หลังบ้าน ในขณะที่กำลังจะจับขันราดน้ำเท่านั้นแหละ อาตมาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเปิดตู้เย็นบนบ้าน ซึ่งในตู้เย็นนั้นมันมีหมูดิบประมาณ2 กิโลกรัมแช่ไว้ อาตมาก็เลยเอ่ยถามจากในห้องน้ำออกไปว่านั่นใช่คุณตาหรือเปล่าที่มาเปิดตู้เย็นนั่นนะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เสียงที่อาตมาได้ยินนั้นมันเหมือนเสียงคนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่าง ตอนแรกอาตมาก็ไม่ได้สงสัยอะไร คิดว่าน่าจะมีใครที่หิวแล้วออกมาหาของกินในตอนดึกๆนั่นแหละ พออาตมาออกจากห้องน้ำแล้วขึ้นมาบนบ้านก็มองไปเห็นคุณยายกำลังนั่งกินหมูดิบอยู่ อาตมาก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันทีเพราะที่ผ่านมาไม่เคยเห็นคุณยายท่านทำอะไรแบบนี้มาก่อน อาตมาก็เลยเอ่ยถามยายไปว่า โยมยายทำไมมานั่งกินของดิบอยู่หน้าตู้เย็นแบบนี้ แต่ยายกลับตวาดไล่ให้อาตมาไปนอนมันดึกแล้ว อาตมาก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าไปในห้องไปปลุกคุณตา นี่โยมตาทำไมโยมยายไปนั่งกินหมูดิบอยู่หน้าตู้เย็นแบบนั้น อย่าไปสนใจยายเขาเลยเพราะช่วงนี้แกดูแปลกๆเหมือนไม่ใช่คนเดิม ยายเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าถึงได้หลงหงลืมลืมไปทั่ว ไม่หรอกถ้าคนเป็นโรคอัลไซเมอร์ อาการก็ไม่เป็นเอามากขนาดนี้ รีบๆนอนเถอะพรุ่งนี้ตาต้องออกไปซื้อของที่ตลาดแต่เช้า แล้วสักพักโยมทิศและคุณตาก็พากันหลับลงไป ส่วนอาตมานั้นยังนอนไม่หลับเพราะสิ่งที่อาตมาเพิ่งได้ไปเห็นมานั้นมันยังคาใจและพาให้คิดไปต่างๆนานา ผ่านไปเพียงครู่เดียวอาตมาก็ได้ยินเสียงของใครบางคนกำลังเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องแถมยังบ่นงึมงำพึมพำ และเสียงดังกล่าวมันเหมือนไม่ใช่เสียงของยายแต่เป็นเสียงเหมือนผู้ชายแก่ๆที่พูดบ่นออกมาว่า
กูอยากกินเลือด กูอยากกินเลือด กูอยากกินเลือด
จากนั้นบุคคลปริศนาที่อยู่ข้างนอกก็วิ่งตึงตึงตึงมาถีบประตูห้องนอนที่อาตมานอนอยู่ ทำให้พวกเราสะดุ้งตื่นกันหมด จากนั้นก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาอีกว่า
คืนนี้พวกมึงไม่รอดแน่ กูจะกินพวกมึงให้หมด
แล้วมันก็เงียบไป พวกเราต่างไม่มีใครกล้าขยับตัวได้แต่นอนเฝ้าฟังเสียงต่างๆอยู่อย่างนั้นจนผล็อยหลับลงไป อาตมาได้ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเวลาตี 3กว่าๆแล้วสายตาก็มองไปเห็นเหมือนว่าเป็นเงาใบหน้าคนแก่กำลังจ้องมองมาจากทางหน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างมันจะอยู่ติดกับป่ากล้วยพอดี อาตมาก็เลยจะลุกขึ้นไปดูว่านั่นเป็นใครกัน แต่คุณตาได้ตื่นขึ้นมาและสะกิดอาตมาพอดีพร้อมกับบอกว่า รีบๆหันหน้าหนีแล้วหลับตาอย่าไปมองสบตากับมัน ทันใดนั้นมันก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นมาทั่วหมู่บ้าน อาตมาเลยหันหน้าไปที่หน้าต่างอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมองว่าใบหน้านั้นคือใคร แต่พอมองไปรอบนี้กลับไม่เห็นใครแล้ว จากนั้นโยมทิศก็ตื่นลุกขึ้นมาและกำลังจะเปิดประตูออกไปเข้าห้องน้ำ แต่โชคดีที่คุณตาได้ห้ามไว้ทันและบอกว่า เวลานี้ไม่ควรเปิดประตูออกไป จะปวดฉี่หรือปวดอะไร ก็ต้องอดทนหน่อยนึง เดี๋ยวพอเวลารุ่งเช้า มันจะหายไปเอง ตอนนี้หมายังหอนกันระงมไม่ได้ยินเหรอ ผีปอบมันน่าจะยังอยู่แถวแถวหลังบ้าน และปอบที่ว่านั้นก็คือคุณยายนั่นแหละ เพราะคุณยายมีอาการแบบนี้มาหลายวันแล้ว พอโยมทิศได้ฟังสิ่งที่คุณตาแกพูดแกก็ถึงกับอึ้งไปพักหนึ่ง แล้วทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาหลายครั้ง เสียงหมาหอนก็ยังคงระงมเซ็งแซ่ แล้วอาตมาก็มองไปเห็นอย่างชัดเจนว่ามันมีคนแก่มายืนจ้องอยู่ข้างนอกหน้าต่าง ซึ่งเขาก็คือคุณยายของอาตมานั่นเอง ดวงตาของแกเป็นสีแดงก่ำ ใบหน้าของแกนั้นมันชวนให้ขนลุก จากนั้นยายก็จับไก่ตัวเป็นๆมาถือโชว์ที่นอกหน้าต่าง จากนั้นก็กัดกินอย่างอร็ดอร่อยแบบสดๆต่อหน้าต่อตาพวกเราทั้งสามคน พอเห็นอย่างนั้นแล้ว คุณตาและอาตมาก็นั่งอึ้งตกใจจนทำตัวไม่ถูกที่เห็นคุณยายเป็นปอบ ส่วนโยมทิศแกก็นั่งตัวสั่น สวดมนต์ภาวนาพึมพำด้วยความหวาดกลัว พออาตมาได้สติก็รีบโทรไปหาพระอาจารย์ระดับประโยค 9ที่อาตมารู้จัก ซึ่งท่านอยู่วัดใกล้ๆแถวนั้น พอท่านรับสายอาตมาก็รีบเล่าทุกอย่างที่ได้เห็นให้ท่านได้ทราบและขอให้ท่านมาช่วยหน่อย พระอาจารย์ก็บอกว่าท่านไปธุระที่ต่างจังหวัดไม่มีใครอยู่วัดเลย พระเณรก็มากันหมด แล้วท่านก็วางสาย จากนั้นปอบคุณยายก็โดดขึ้นมาที่หน้าต่างแล้วพูดว่า
พวกมึงไม่รอดแน่ กูจะกินพวกมึงให้หมด <laughs>
ตอนนั้นอาตมาหวาดกลัวอย่างสุดขีด จนคุณตาและโยมทิศได้ดึงแขนอาตมาวิ่งลงไปที่ลานข้างบ้าน แต่สิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงนั้น มันมีแต่เลือดเกลื่อนเต็มพื้นไปหมด แมว4-5 ตัวก็โดนกินนอนแน่นิ่ง แล้วคุณยายที่เป็นปอบนั้นก็กำลังเดินออกมาจากห้องแล้วพูดอีกว่า
พวกมึงจะหนีไปไหน คืนนี้พวกมึงไม่รอดแน่
พวกเราจึงตั้งสติรีบวิ่งไปขึ้นรถอย่างรวดเร็ว จากนั้นโยมทิศก็พยายามสตาร์ทรถแต่ก็สตาร์ทไม่ติด ทันใดนั้นยายปอบก็โดดขึ้นมาข้างหลังรถแล้วทุบหลังรถอย่างเต็มแรงเพื่อจะพยายามกินพวกเราให้ได้ พร้อมกับหัวเราะอย่างน่าเกลียดน่ากลัว แล้วขณะที่ปอบคุณยายกำลังทุบกระจกหลังรถอยู่นั้นอาตมาก็พอได้สติขึ้นเลยรีบเอาสร้อยพระไปห้อยคอปอบคุณยาย แล้วปอบคุณยายก็กระโดดหนีเข้าป่ามืดๆไปพร้อมกับร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด คืนนั้นพวกเราทั้งสามคนก็ได้พากันกลับเข้ามาพักผ่อนอยู่ในห้อง พอเช้ามาก็ได้นิมนต์พระอาจารย์มาสวดไล่ผี พระอาจารย์ก็สั่งญาติโยมร่วมแรงร่วมใจกันนำตัวคุณยายมานั่งในวงล้อมสายสิญจน์ ซึ่งคุณยายก็ร้องโหยหวนอย่างทุกข์ทรมาน พระอาจารย์ก็เลยรีบลุกขึ้นคว้ามีดอาคมแล้วเล็งไปที่หน้าผากของคุณยายที่โดนปอบเข้าสิง แล้วคุณยายก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด พอทำพิธีเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็สั่งโยมตาและโยมทิดว่า คืนนี้ให้ไปนอนในวัดก่อนเพื่อความปลอดภัย ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นพระอาจารย์ก็สั่งให้ปิดประตูและหน้าต่างให้แน่นหนา เพราะว่าวันนี้มันตรงกับวันพระใหญ่ ปอบอาจจะอาละวาดหนักกว่าคืนวันปกติ แล้วพระอาจารย์ก็ได้สั่งให้โยมไปหาไข่ดิบมา4 ฟอง ฟองหนึ่งเอาไปไว้ตรงประตูหน้าบ้าน ฟองที่2และฟองที่3ให้เอาไปไว้ในห้องนอนคุณยาย ส่วนฟองที่4ให้เอาไปไว้ในครัวหลังบ้าน และพระอาจารย์ก็สั่งไว้ว่าในตอนกลางคืนใครก็อย่ามาบ้านหลังนี้เด็ดขาด ส่วนไข่ที่เอาวางไว้ พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันว่าไข่ฟองไหนทุบแล้วจะเป็นน้ำสีดำ ฟองไหนจะเป็นสีไข่ปกติ เพราะมันต้องมีไข่ฟองใดฟองหนึ่งที่เป็นน้ำสีดำแน่ๆ แล้วบริเวณที่ไข่ฟองนั้นวางอยู่ก็สันนิษฐานได้เลยว่ามันคือพื้นที่ที่ผีปอบใช้อยู่อาศัย แล้วมาเข้าสิงคุณยาย แล้วพระอาจารย์ได้สั่งให้อาตมาต้องอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงคนเดียว โดยจะให้ชาวบ้านไปเอาโลงศพที่วัดมาตั้งไว้ ในห้องนอนของคุณตาที่อยู่ติดกับห้องคุณยาย แล้วเอาสายสิญจน์มาล้อมรอบโลงไว้ จากนั้นจะทำพิธีโดยการให้อาตมาห้อยพระไว้ที่คอและนอนในโลงศพตลอดทั้งคืนจนกว่าจะถึงเช้าห้ามออกจากโลงเด็ดขาดไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม พอตกตอนกลางคืนอาตมาก็ได้เข้าไปนอนในโลงตามที่พระอาจารย์ท่านบอก ผ่านไปได้เพียงไม่นานอาตมาก็รู้สึกกลัวขึ้นมาแปลกๆเหมือนได้ยินเสียงคุณยายกำลังเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นคล้ายกับว่ามีอะไรเน่าๆเข้ามาในห้อง แล้วฝาโลงก็ค่อยๆขยับเปิดออกทีละนิดทีละนิด ฉับพลัน สายตาของอาตมาก็ได้เหลือบไปเห็นเข้ากับภาพอันน่าสยดสยอง เพราะสิ่งที่เห็นนั้นมันคือใบหน้าของยายที่มีดวงตาแดงก่ำเขี้ยวยาวแหลมคมมาทำเสียงครางทุ้มใหญ่ ดูน่ากลัวมาก จากนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า
มึงออกมาหากูหน่อยสิ กูจะกินมึง กูหิว กูหิว
เสียงดังกล่าว มันพูดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเป็น10 รอบ อาตมาก็เลยหลับตานึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้ และพยายามภาวนาตั้งจิตสวดมนต์อยู่อย่างนั้น พอลืมตาขึ้นมาอีกทีคุณยายก็หายไปแล้ว ตอนนั้นอาตมากลัวจนเหงื่อแตกเปียกชุ่มไปหมดทั้งตัว แต่แล้วมันก็เปล่งเสียงใหญ่ๆพูดขึ้นมาอีกว่า
ตาของมึงนั่นแหละที่เป็นตัวตั้งตัวตีเอาพระและกุมารมาไว้ในบ้านกูถึงมาเป็นแบบนี้ คืนนี้แหละกูจะกินมึงไม่ให้เหลือชิ้นดีเลย
พออาตมาได้ยินแบบนั้นก็ตะโกนถามออกไปว่า แล้วมันไม่ใช่ตัวปอบเองหรือที่เล่นวิชาอาคมจนผิดครูทำให้ของเข้าตัวแล้วเป็นปอบออกหากินตับไตไส้พุงของมนุษย์สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในหมู่บ้าน และยังมาเข้าสิงร่างโยมยายของอาตมานั่นนะ สิ่งที่โยมทำอยู่มันเป็นบาปหนัก ให้นึกถึงพระพุทธคุณแล้วรอรับบุญที่เขาอุทิศไปให้เพื่อจะได้ไปเกิดใหม่ไม่ดีกว่าหรือ ผีปอบก็บอกว่า
กูไม่ต้องการบุญ สิ่งที่กูต้องการก็คือเลือดมนุษย์ ตอนนี้กูหิว กูหิว มึงออกจากโลงมาให้กูกินซะดีๆ แล้วมึงจะได้บุญ เพื่อมึงตายไป จะได้ขึ้นสวรรค์ยังไงล่ะ
พอมันพูดจบก็หัวเราะอย่างสะใจ แล้วอาตมาก็เอาพระเครื่องที่คล้องคออยู่ขึ้นมาพนมมือพร้อมกับภาวนาไปด้วย แล้วปอบตัวนั้นก็กรีดร้องขึ้นมาอย่างทุกข์ทรมาน แล้วเสียงก็เงียบหายไป ตอนนั้นอาตมาเองก็ไม่กล้าลุกออกจากโลงอยู่ดีเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย พอถึงตอนรุ่งเช้า ท่านพระอาจารย์ก็มาที่บ้านอาตมา แล้วก็บอกว่า ออกมาได้แล้วสว่างแล้ว ตอนเวลาช่วงเที่ยงของวันนั้นพระอาจารย์ก็สั่งให้ชาวบ้านไปหยิบเอาไข่สี่ฟองนั้นมาเพื่อจะทำพิธีทุบไข่สี่ฟองนั้น ดูว่าฟองไหนที่แตกออกมาแล้วมันจะเป็นน้ำสีดำซึ่งหลังจากที่ทุบไข่แล้วก็พบว่ามีไข่อยู่ฟองหนึ่งที่ข้างในเป็นน้ำสีดำจริงๆพระอาจารย์เลยสั่งให้ชาวบ้านไปหาฟืนหาถ่านมาก่อกองไฟ แล้วก็เอาน้ำที่เป็นสีดำจากไข่ฟองนั้นลงไปเผาไฟ หลังจากเสร็จพิธีในวันนั้นผ่านไปเพียงไม่กี่วัน คุณยายก็มีอาการซูบผอม แล้วไปนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในเล้าไก่ พวกเราก็จัดพิธีศพให้คุณยายไปสู่สุคติ3 คืน แล้วอาตมาและโยมทิศก็เดินทางกลับวัดอย่างปลอดภัย ส่วนคุณตา หลังจากนั้นไม่นานท่านก็ย้ายไปอยู่กับลูกสาวที่อุบลราชธานี และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากพระเกษมศักดิ์ ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ